สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องข่าวปุณยพร วันนี้เรามีข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลาง เมื่อเครื่องบินรบอิสราเอลได้โจมตีเป้าหมายของกลุ่มฮูติในเยเมนหลังจากการโจมตีที่เทลอาวีฟ ไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เมื่อเครื่องบินรบอิสราเอลโจมตีเป้าหมายทางทหารของกลุ่มฮูติ ใกล้ท่าเรือไฮโฮไดดาในเยเมน การโจมตีนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สาม คน บาดเจ็บ แปดสิบเจ็ด คน ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟไหม้อย่างรุนแรง โฆษกกองทัพอิสราเอลระบุว่าท่าเรือโฮไดดาถูกใช้โดยกลุ่มฮูติเพื่อรับอาวุธจากอิหร่าน และเป้าหมายในการโจมตีรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีใช้ในในจุดประสงค์เช่น โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูเรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศเพิ่มความกดดันต่ออิหร่านและกลุ่มตัวแทนของอิหร่านเช่นกลุ่มฮูติ ฮามาส และเฮซบอลเลาะห์ เพื่อช่วยรักษาเส้นทางการค้าระหว่างประเทศและเสถียรภาพในตะวันออกกลาง การโจมตีของอิสราเอลที่เกิดขึ้นหลังจากที่โดนที่กลุ่มฮูติโจมตีศูนย์กลางเศรษฐกิจของอิสราเอลที่เทลอาวีฟเมื่อวันศุกร์ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บสี่คน กลุ่มฮูติประกาศจะตอบโต้การโจมตีนี้ โดยโฆษกทางทหารของกลุ่มฮูติกล่าวว่าจะไม่ลังเลที่จะโจมตีเป้าหมายสำคัญของอิสราเอล เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาคนี้ และเราจะคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันในข่าวถัดไปค่ะ